Acqua di Gio Profondo Lights Limited Edition กลิ่นดีกว่าเดิมหรือไม่วันนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวน้ำหอมตัวใหม่ของ Giorgio Armani ครับ นั่นก็คือ Acqua di Gio Profondo นะ Lights เป็น Limited Edition นะครับ ตัวนี้จะขายอยู่ สี่สิบมิลลิลิตร และ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะครับ ในราคา แปดสิบ เหรียญและ หนึ่งร้อยสอง เหรียญนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูในเว็บไซต์ของ Profondo เลยเขามีการตลาดซึ่งค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะ คือเขาจะให้ซื้อขวดนะครับ แล้วเขาจะแถม vial หนึ่ง ขวดด้วยนะ เป็นขนาด หนึ่งจุดห้ามิลลิลิตร นะครับ ไปให้ลองด้วย โดยเขามีกฎอยู่ว่าให้คุณลองที่ vial ก่อน แล้วถ้าคุณไม่ชอบสามารถคืนขวดได้เลย ก็คือคืนได้จำนวนเต็มเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคืน vial นะ คือคืนขวดมาเลย เขาจะคืนเงินจำนวนนั้นให้เลยนะครับ ถือว่าเป็นการแบบว่า try in แบบว่าชดเชยการต้องไปที่ร้านเนาะ อันนี้ก็น่าจะไม่ available ในประเทศไทยนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในประเทศไทยเนี่ยมีนโยบายแบบนี้หรือไม่นะครับ อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันครับ Acqua di Gio Profondo นะครับ Limited Edition ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัว Acqua di Gio Profondo Lights เนี่ย ออกวางจำหน่ายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในรูปแบบของ Eau de Parfum นะ ผลงานการปรุงกลิ่นนะครับ ของคุณ อัลเบโต โมรินยาร์นะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยได้ Firmenich มาช่วยด้วยนะครับ ก็คือเป็นสมาคมน้ำหอมนั่นเองนะครับ เป็นกลิ่นแนว Aromatic Aquatic นะครับ Fragrance for Men อ่ากลิ่นนะครับ top note จะเป็น cardamom นะครับ sea note นะครับ green mandarin middle note นะครับจะเป็น balsam fir นะครับ cypress นะครับ โรสแมรี่นะครับ mastic of lentic นะครับก็คือยางกำยานชนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่า lavender extract นะครับอ่า base note นะครับจะเป็น patchouli นะครับ vetiver และ cedar ครับ กลิ่นนะครับตรงนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็ลองมาแล้วนะครับ หนึ่งถึงสอง วันนะ พบว่ามีความแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ สองกลิ่นนี้นะ เรามาดูกลิ่นเปิดกันเลยนะครับ อันนี้เนี่ยผมแบ่งขายมาจากร้านใน Shopee นะ ก็จะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับว่าเป็นร้านไหนนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นกระดาษนะครับ เพราะว่าตรงมือเนี่ยลองอีกกลิ่นหนึ่งไว้เนาะ อันนี้นี่คือลองกับผิวมาแล้วนะ คือฉีดทั้งตัวเลยนะครับ Profondo Light เนี่ยกลิ่นเปิดเนี่ย ผมให้ความรู้สึกว่ามันแบบชัดเจนมากๆเลย คือมันไม่เหมือน Profondo ตัวแรกสักเท่าไหร่นะครับ คือลักษณะของกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เป็นน้ำทะเลนะ แต่ว่ามันไม่ได้ให้ ดี เอ็น เอ ของแบบ Acqua di Gio Profumo สักเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเป็นตัวแบบว่า อ่า Profondo Original เลยนะ ตัวนั้นอาจจะเป็นอะไรที่ อันนั้นจะเป็นกลิ่นที่มีความคล้ายกับตัว Profumo พอสมควรนะ กลิ่นนี้เนี่ยจะออกเป็นกลิ่นทะเลที่มีความออกคาวๆ คล้ายๆ Bulgari Man Aqua ครับ คือประมาณนั้นนะ เหมือน Aqua Pour Homme Aqua Pour Homme Marine อะไรประมาณเนี้ย คือกลิ่นจะเป็นลักษณะที่เป็นทะเลแบบออกคาวนิดๆนะ ตัวกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นที่มีความลื่นๆให้ความสดชื่น แต่ก็ยังคงมี ดี เอ็น เอ แบบ Bleu de Chanel นิดนึงนะ คือเขาเหมือน Profondo อะครับ แต่ว่าคุณ Profondo ในเวอร์ชันที่เป็นทะเลที่ออก clean แล้วก็ ออกเป็นทะเลที่มีความอบอุ่น มีความลื่นๆ มีความคาวนิดๆ มีความ marine มากกว่านะครับ ต่างจากตัว Profondo ตัวปกติเหมือนกันนะ ทีนี้เดี๋ยวผมมาลองตัว Profondo ที่ผมมีอยู่นะ เทียบกันเลย Profondo ที่ผมมีอยู่นะครับ ก็จะเป็นขวดเต็มนะ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดเลยคือชอบนะครับ ชอบตั้งแต่แรกที่ดมเลยนะครับ ตัวนี้นะ กลิ่นของ Profondo ตัวนี้นะครับ ตัว Original เนี่ยเป็นอะไรที่เวลาดมแล้วเราจะให้ความรู้สึกที่มันเป็น Acqua di Gio Profumo ผสม Bleu de Chanel อ่ะ แล้วก็มันจะมีความทะเลที่มีความออกฝาดนะครับ มีความทะเลที่แบบว่าคล้ายๆกับตัว Acqua di Gio ตัว Original ด้วยนะ แต่ว่าตัวของ Profondo Lights เนี่ยเป็นอะไรที่กลิ่นทะเลของเขาเนี่ย มันจะออกเป็นทะเลที่ออกแนวมีความคาวๆอ่ะนิดนึงนะครับ แล้วก็ลักษณะของกลิ่นเนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆเลยคือเนื้อของทะเลของ Profondo Light จะมีมากกว่า แล้วก็เป็นทะเลที่ค่อนข้างจะหนักกว่าเนาะ แล้วก็ตัวโน้ตเนี่ยที่เป็นลักษณะของกลิ่นที่เป็น floral lavender อะไรอย่างเงี้ยครับ โน้ตกลางๆของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับเดียวกันกับ Profondo ตัวปกตินะ คือเท่าๆกันนะครับสำหรับตัวกลิ่นเนาะ แล้วก็ลักษณะของกลิ่นที่เป็น citrus หรือเป็น aromatic ที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับกลิ่น fruity กลิ่นที่เป็นแนวแบบว่าอมหวานอมเปรี้ยวอ่ะประมาณนั้นนะครับ หรือกลิ่นที่เป็นโน้ตของ Bleu de Chanel ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมาในระดับที่ดูแบบจางๆนะครับ คือเป็นระดับที่ไม่ได้ดูชัดเจนเท่ากับตัว Profondo ปกติ คือตัว Profondo ปกติเนี่ย ถ้าดมเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่หวานแล้วก็มีความเป็น woody มากกว่านะ คือมันจะมีความแห้งๆอะครับ อ่า มากกว่านะ แต่ว่าตัว Profondo Light เนี่ยจะเป็นอะไรที่ออกแนวเป็นตัวที่มีความทะเล มีความ amberic นิดๆด้วยนะ มีความ marine แล้วก็อย่างที่ว่าแหละจะมีกลิ่นคาวๆเล็กๆกันนะครับ คล้ายๆกับตัว Bvlgari Aqva Pour Homme อะไรประมาณเนี้ย อ่า นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสรุปแบบสั้นๆเลยก็ตามภาพนี้เลยครับ ลักษณะความทะเล ความ floral นะครับ แล้วก็ความ fruity ก็จะประมาณตามภาพนี้เลยครับ คือ Profondo Light จะมีความทะเลมากกว่านิดนึงนะครับ นอกนั้นก็จะอยู่ในปริมาณที่ดูจะเท่าๆกัน และกลิ่นของ Profondo Light เนี่ย บางครั้งจะมีความรู้สึกว่าออกจืดๆกว่านิดนึงด้วยนะครับสำหรับตัวกลิ่นนะ คือจืดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชืดแล้วดูไม่ดีนะ คือมันโปร่งกว่าแล้วก็ดูสะอาดกว่านะครับ คือเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ออกหวานมากกว่า และกลิ่นเวลาออกแดดเนี่ย Profondo Light จะเป็นอะไรที่มีความทะเลทะเลมากกว่า แล้วก็กลิ่นจะหวานน้อยกว่านั่นเองนะ อืม พูดถึงความคงทนนะครับ สองกลิ่นนี้จะพอๆกันนะครับ ก็คืออยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะ work work เลยนะครับ กลิ่นชาร์จประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแรกนะครับ แล้วก็จะเป็นกลิ่นบางๆติดผิวไปนะ เป็น skin scent ที่พอโดนเหงื่อโดนน้ำจะมีกลิ่นออกมาอีกนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะนานเหมือนกัน คือตัวเนี้ย Profondo Light นะครับ กลิ่นก็ติดผิวเหมือนกับตัว Profondo ตัวแรกเลยนะครับ คือเหมือนกับว่าพอกลิ่นมันหมดไปแล้วเนี่ย หรือว่าประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย กลิ่นจะแห้งไปแล้ว แล้วก็ถ้ามีเหงื่อก็จะมีกลิ่นแวบๆออกมานะครับ เหมือนกันเลย แล้วก็เวลาแบบว่าติดผิวเนี่ย คือติดผิวนานเหมือนกัน คือฉีดแต่แปดโมงเช้านะ แล้วก็ผมเนี่ยจะเป็นคนที่อาบน้ำก่อนนอนนะ คือประมาณ ช่วงห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาน้ำโดนตัวกลิ่นก็จะมาอีกเหมือนกัน คือเป็นอะไรที่ให้เอฟเฟกต์เหมือนกันเลยนะครับ ก็เรียกว่าทนเท่ากันเลยแล้วกันเนาะ ก็สามารถทั้งวันได้ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำให้ใช้แบบว่าทั้งวันโดยไม่เติมนะ เนื่องจากว่ากลิ่นเนี้ยพอผ่านไปสักประมาณชั่วโมงที่ห้าที่หกเนี่ย มันจะค่อนข้างแห้งเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ย ตัวที่เป็น Profondo ปกติเนี่ย ตัว Profondo Original เนี่ยจะแห้งแล้วออกหวานแล้วออกเป็นไม้ๆ แต่ว่าตัว Profondo ที่เป็น Light เนี่ยจะเป็นอะไรที่ออกเป็น Marine Scent นะครับ คือเป็นกลิ่นทะเลทะเลออกอมคาวหน่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ คะแนนนะครับของกลิ่นนี้ผมให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนครับ เป็นกลิ่นที่มีความ well blend ได้ดีกว่าตัว Profondo ปกติ อันนี้ต้องยอมรับเลยคือกลิ่นเนี่ยดมแล้วจะรู้สึกว่า smooth กว่า คือไม่ได้หวานแหลม ไม่ได้มีกลิ่นอะไรแบบแหลมๆเนาะ เป็นอะไรที่กลมมากกว่า แต่ว่าก็มีข้อควรระวังนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นแนวคาวๆเนาะ จะเป็นอะไรที่แบบอาจจะไม่ค่อยปลื้มกับกลิ่นนี้สักเท่าไหร่นะ ความ versatile นะครับใช้ได้เหมือนกับ Profondo เลยนะครับ ก็คือใช้เป็นแบบไปออฟฟิศได้สบายๆนะครับ ออกเดินแบบตามท้องถนนชิลๆไปทะเลหรือว่าอากาศร้อนๆอะไรประมาณนี้โอเคมากๆเลย แต่ว่าความที่เป็นทางการของตัว Profondo Light เนี่ยจะเป็นอะไรที่น้อยกว่า Profondo ปกตินิดนึงนะครับ คือจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ไปในทาง casual casual และทางลุยๆมากกว่าเนาะ คือเป็นกลิ่นที่เหมาะกับ outdoor มากกว่า indoor สำหรับตัวกลิ่นของ Profondo Light นะครับสำหรับความ unique นะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อย unique เนาะ คือต้องบอกว่ากลิ่นมันจะคล้ายๆกับ Profumo Profondo อะไรเงี้ย แล้วก็คล้ายกับ Bleu de Chanel ด้วย คือเป็นกลิ่นทำนองเดียวกันหมดเลย ก็คือเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ให้ความ unique ครับ แต่ว่าใช้งานง่ายแล้วก็เข้าใจง่าย แล้วคนดมเนี่ยชอบได้ง่ายๆ สำหรับกลิ่นนี้นะครับ ก็อาจจะได้รับคำชมได้ง่ายนะกลิ่นนี้ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่เหมือนกับไม่ได้อันตรายครับ เออ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเวลาที่เขาโชยๆออกไปเนี่ย กลิ่นของเขามันจะไม่ได้แบบว่าคาวถึงขนาดว่า Bvlgari Aqva Pour Homme ที่จะแบบว่าดูแปลกไปเลยนะ สำหรับบางคนที่แบบว่ากลัวว่ากลิ่นนี้จะคาวเกินไปอะไรประมาณนี้ อันนี้จะไม่ขนาดนั้นนะครับ อืม เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้งานง่ายกว่า Bvlgari Aqva Pour Homme นะ เออ ถ้าเกิดมี Profondo ตัวนี้อยู่แล้วจำเป็นต้องซื้อตัว Profondo Light ไหม อันนี้เนี่ยผมขอให้แบบกลางๆไว้เลยนะ ถ้าเป็นผมเลยคือผมไม่ซื้อ เนื่องจากว่าตัว Profondo เนี่ยผมชอบอยู่แล้วเนาะ คือเป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์เขาอยู่แล้วอะ คือเป็นกลิ่นของ Acqua di Gio นะครับ แล้วก็จะมีกลิ่นของ Bleu de Chanel ด้วยอะไรประมาณนี้ คือเป็นกลิ่นที่ผมชอบอยู่แล้วนะ คือมันควรไปทางนี้อยู่แล้วนะครับ แต่คือพอเป็นตัว Profondo Light เนี่ยมันออกไปในทางที่แบบจะมีความเมือกๆความลื่นๆอะอะไรประมาณนี้ คือตรงนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบทางนั้นนะก็สามารถจะซื้อตัวนั้นได้นะครับ แต่ถ้ามีตัวนี้อยู่แล้วผมมองว่านะ ถ้าไม่คิดจะสะสมจริงๆนะครับกับลายนี้ก็คิดว่าไม่จำเป็นนะครับที่จะต้องเก็บตัวนั้นนะครับ คือไม่จำเป็นต้องเก็บตัว Profondo Light อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีนะครับก็ลอง test เลยแล้วกันว่าสองตัวนี้ชอบตัวไหนมากกว่ากันสำหรับตัวผมนะ ผมมีความรู้สึกว่า Profondo Light เป็นอะไรที่มีความแตกต่างกับอ่า Acqua di Gio ตัวหลายๆตัวที่ผ่านมาเนาะแต่ว่ามันจะแอบมีความแบบเมือกๆนิดนึงคือจริงเมือกๆนะมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่ผมไม่แนะนำเลยก็คือตัวที่เป็น Absolute Instinct นะครับตัวนั้นจะเป็นอะไรที่แบบเป็นไม้ๆหนักๆแต่ก็แอบมีความสาหร่ายอ่ะคือแอบมีความเมือกๆสาหร่ายซึ่งเป็นอะไรที่ผมว่ามันดูไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะเออถึงแม้ว่าจะดูหนักแน่นอะไรมากกว่าแต่ผมก็ชอบตัวที่เป็น Absolute ปกติมากกว่าใน Absolute นะครับ Absolute หรือ Absolute น่าจะ Absolute นะตัวนั้นนะครับก็เคยรีวิวไว้แล้วนะครับสามารถกลับไปดูกันได้นะครับจะแนบลิงก์ไว้ที่ตัว i เนอะแล้วก็ที่ใต้คลิปด้วยเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Acqua di Gio Profondo Lights ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็คิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วอย่าลืมใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย